สวัสดีค่ะ พบกับนอนแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ แซ่บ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 เวอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนนนี่แสนสนคนสวยหน้าหมวยรวยคอนะคะพาเพื่อนๆมากินกับหอย นิวซีแลนด์เพื่อนค่ะด้วยความยากลำบากของนนนี่นนนี่ต้องนั่งเครื่องนะคะไปที่นิวซีแลนด์นะคะเพื่อนค่ะเพื่อไปหาหอยนิวซีแลนด์พวกนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า หอย หอย นิวซีแลนด์นะ นิวซีแลนด์นะอันนี้ก็ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะหลังจากใช้เวลาในการไปนิวซีแลนด์อยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อไปหาหอยนะคะ ก็ได้มา สิบยี่สิบ ตัวนะคะเพื่อนค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจของนนนี่เลยนะคะ ที่ได้ไปหาหอยให้เพื่อนๆนะคะมารับชมกันนะคะ จากนิวซีแลนด์กันเลยทีเดียวเชียวค่ะเพื่อน อ่าละค่ะทีนี้นะคะพบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของนนนี่เหมือนเดิมนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยเพื่อนค่ะ นี่โอ้โหหอยอะไรตัวยังใหญ่ เพื่อนๆก็ดึงไส้ดึงอะไรมันออกก่อนนิดนะ อืมอืม ควักเลยจ้า ควักซีฟู้ดมาเลยจ้า อืม เพื่อนๆคือด้วยความที่ตัวมันใหญ่เข้าใจปะ กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำมากเลยอะ แล้วเนื้อนางอะนิ่ม คือกินแล้วแบบว่าเลิศ คือนนนี่อันเนี้ยใช้วิธีการนึ่งเนาะ นนนี่ก็นึ่งกับสมุนไพร สมุนไพรของบ้านเราเองนะคะ แล้วแบบ คือกลิ่นคาว เอ้ย กลิ่นของสมุนไพรอ่ะ มันทำให้แบบหอยแบบไม่มีความคาวเลย จกซีฟู้ดเข้าไปค่ะ เอาไส้เอาอะไรมันออก คือหอยจากนิวซีแลนด์เพื่อนมันเลิศมากเลยอ่ะ มันปังอ่ะ มันคุ้มค่ากับการที่นนี่แบบว่านั่งเครื่องนั่งอะไรไปแบบว่า ไปเอาหอยมาจากนิวซีแลนด์ <laughs> ไม่ใช่นะคะเพื่อน หอยอันนี้นะคะนี่ก็ ไปได้มาจากแมคโครนะฮะแมคโครมีทุกอย่างจริงๆนะฮะ หอยนิวซีแลนด์นะคะเพื่อนก็ไปหานะคะ อยากกินยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ อือหือ หอยนิวซีแลนด์ที่ว่าใหญ่ แต่มันจะเท่าหอยแล้วนี่เหรอ เดี๋ยวดูมา เดี๋ยวเปิดให้ดู เอาไหมเดี๋ยวเปิดเลย ไม่ให้ดูดีกว่า นะฮะ ของรักของหวงของนนนี่ อ่ะ ไปกันต่อจ้า ผักอันนี้ก็กินอร่อยนะ เนื้อผักไม่รู้ แบบตรงก้านอ่ะ มันมีความกรอบ ด้วย ออกมา ควัก อืม หอยอันเนี้ย จะนึ่งหรือจะปิ้งก็ได้เพื่อนๆค่ะอร่อยเหมือนกัน แต่อย่าปิ้งอย่านึ่งอย่าปิ้งให้มันแห้งมากนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะแข็ง แล้วแบบมันจะกินแบบบาร์เลอร์ต้องกินแบบว่าสุกกำลังดีนะเพื่อนๆนะ อืม ไปค่ะ ดึงไส้ดึงเอ็นดึงอะไรออกนะ เออแต่หอยนี้มันไม่ค่อยมีขนนะเพื่อนๆหอยนิวซีแลนด์ ไปจ้ะ ปั๊บ หวานมากแม่ หวานมากเลยจ้า ไปหามากันได้เลย ควักแทรกควักพุงออกอืม อื้อหือ หอยที่พี่ชอบกิน แล้วพี่อ่ะชอบกินหนูปะ หนูอ่ะชอบกินหอย แล้วพี่อ่ะชอบกินหนูปะ เพื่อนๆค่ะมันอร่อยมันฟินมากเลย หอยหวานเนี่ย ไม่ใช่หอยหวานหอยหวานบ้าอะไร คือมันหวานเพื่อนๆ น้องนี่ซื้อมาจากแมคโครก็ โลละไม่แพงนะ สองร้อยกว่าบาท กินได้สองสามมื้อ กินทั้งครอบครัวเลย หอยนางรมเป็นปุกเป็นปมอยู่ตามซอกหินทำยังไงจะได้หอยกินทำยังไงจะได้หอยกิน เอามาแยกหินแล้วก็จะได้กินหอย หมดอีกแล้ว อือหือ ทิชชู่ฮะ เพื่อนๆหาเรียบร้อยแล้วสำหรับ หอย นิวซีแลนด์นะฮะ สำหรับใครที่อยากทานอยากซีมอยากเหมือนนนนี่นะคะก็ไปหาซื้อได้เลยที่แมคโครนะคะหรือว่าห้างสินค้าห้างสรรพสินค้าอื่นๆทั่วไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนนนี่นะคะนอนแซ่บเวอร์นะคะสำหรับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับนนนี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพอเพียงเท่านี้นะคะ เลยอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพอเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะนนนี่จะมาทานอะไรเพื่อนๆดูอีกนะคะฝากติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายจ้า